ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ต้อมก็ เดินรีวิวนะครับ หาซื้อของกินนะครับที่ศูนย์อาหารมาบุญครองเซ็นเตอร์นะครับ เขตปทุมวันนะครับ ครับก็มีอาหารหลากหลายนะครับในชั้นของศูนย์อาหารนะครับ ให้เลือกทานเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้เป็นขนมเบื้องนะครับ ชื่อดังนะครับ ใครมามาบุญครองก็ต้องทราบนะครับว่าขนมเบื้องที่นี่อร่อยจริง ๆ นะครับ อันนี้พาเดินไปซื้อคูปองกันนะครับ นี่จะเห็นว่าผู้คนเยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยนะครับ หรือว่าต่างชาตินะครับ หลากหลายประเทศนะครับ ก็จะมาที่นี่กันนะครับ ทานอาหารนะครับ เมื่อหิวนะครับ หรือว่าเดินจนเมื่อยล้าแล้วนะครับ ก็มานั่งพักทานน้ำทานอาหารกันนะครับ นี่ครับร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ชอบบูธไหนร้านไหนนะครับ ก็ไป หาเลือกซื้อทานกันได้เลยนะครับ อันนี้มาซื้อคูปองก่อนนะครับ ถ้าไม่ใช้คูปองก็สแกนจ่ายได้เลยนะครับ นี่เป็นข้าวหมกไก่มณีวงศ์นะครับผม นี่ข้าวหมกไก่ที่นี่ก็อร่อยนะครับ ครับ ราคาก็มาตรฐานนะครับผม ก็ต้มเลือดหมูด้วยนะครับ ต้มเลือดหมูข้าวมันไก่กระเพาะปลานะครับ แล้วก็ ก๋วยจั๊บนะครับก๋วยจั๊บนี่ก็อยู่ในสายตาผมแล้วนะครับ นี่ก็เป็นผัดไทยนะครับ ผมผัดไทยแม่กลองนะครับ แชมป์แม่กลองนะครับ ครับน่าทานมากๆเลยครับ ครับ วัตถุดิบที่สดๆนะครับ นี่ครับกุ้งตัวใหญ่ครับผม นี่ก็ ซื้อคูปองก่อนนะครับ ที่แคชเชียร์นะครับผม ครับถ้าไม่ซื้อคูปองก็ สแกนจ่ายได้นะครับผม เมื่อกี้เมื่อเห็นสักครู่ก็จะเป็นร้านเซียงซิมอีนะครับผมขนมหวานนะครับ ตอนนี้ก็พามาซื้อน้ำก่อนนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นแตงโมปั่นนะครับ1แก้วนะครับ สั่งไปแล้วนะครับ Pick up here นะครับผม แตงโมปั่นแล้วก็คาปูชิโน่เย็นนะครับ นี่ครับได้แล้วครับ แตงโมปั่นนะครับ60 บาทนะครับผมแก้วหนึ่งนะครับ แล้วก็ ยืนรอคาปูชิโน่เย็นนะครับผม นี่ครับได้แล้วครับคาปูชิโน่เย็นครับ69 บาทครับ69 บาทนะครับ ครับก็ เดินหาซื้อ อาหารกินก่อนนะครับ ว่าจะ กินไอ้นี่ดีกว่านะครับก๋วยจั๊บนะครับก๋วยจั๊บเอาเครื่องครบทุกอย่างนะครับ ครับสั่งไปแล้วนะครับผม นี่ครับน่ากินมากเลยครับผม ครับพาเดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่ครับ ก๋วยจั๊บอร่อยอร่อยนะครับ ก็ บางร้านก็รอคิวนะครับแต่คิวไม่นานนะครับเพราะว่าแม่ค้าทำเร็วนะครับผม ข้าวมันไก่เอ่ย ข้าวหมกไก่เอ่ยก๋วยเตี๋ยวเอ่ยนะครับมีให้เลือกหลากหลายนะครับอาหารอีสานก็มีนะครับส้มตำนะครับนี่ได้แล้วครับได้แล้วครับก๋วยจั๊บนะครับผม ครับเติมเครื่องปรุงได้เลยนะครับเติมเครื่องปรุงมาแล้วนะครับผม ร้อนๆนะครับควันฉุยเลยนะครับผม นะครับมาทานด้วยกันนะครับวันหลังถ้าเพื่อนๆ ไปย่านนั้นก็แวะได้เลยนะครับผม นะครับชามเบ้อเร่อเลยครับแล้วก็ส้มตำไทยปูนะครับ1จานนะครับ จี๊ดจ๊าดดีนะครับอร่อยนะครับ นี่ครับผม2ชามครับก๋วยจั๊บนะครับผม ครับแล้วเดิน หลังจากทานเสร็จนะครับเดินมาเจอโรตีนะครับผมโรตีเจ้านี้นะครับ กล้วยหอมแขวนอยู่นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นโรตีนะครับชาชักชาเย็นครับชาไทยนะครับมีให้เลือกหมดเลยนะครับขนมปังด้วยครับ ขนมปังกรอบชาเนยราดช็อกโกแลตนะครับ โรตีชีสอะไรก็มีหมดเลยนะครับมัตตบะก็มีนะครับ นี่ครับตั้ง ผมก็สั่งมัตตบะไปนะครับ1ชุดนะครับผม นี่ดูพ่อค้าก็ทำนะครับผม อันนี้ใส่ชีสนะครับ อันนี้ของเจ้าอื่นนะครับผมก็ยืนรอแล้วก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม ก็สะอาดสะอ้านนะครับ ครับ วางเนยลงไปนะครับผม นี่ดูนะครับความเขาเรียกว่า ความคล่องนะครับผม ยืนดูก็เพลิดเพลินดีนะครับ ครับเอาเนยลงไปนะครับแล้วก็ตามด้วยไข่แน่เลยนะครับไข่ตีไข่อยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับมัตตบะของผมนะครับ แผ่นเบ้อเร่อเลยครับ เอาเนยไว้ข้างบนนะครับ อ๋อครับ ครับดูไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับเพลิดเพลินดีนะครับผม ก็ลูกค้าก็มาเรื่อยๆเลยนะครับยืนรอกันนะครับผม เรียกว่าพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ก็ ทำรวดเร็วนะครับรวดเร็วนะครับทันใจลูกค้านะครับ ครับแต่ละร้านนะครับขายดีกันทั้งนั้นเลยนะครับที่ศูนย์อาหารมาบุญครองนะครับผม ครับกล้วยหอมนะครับแขวน ชาชักก็มีนะครับชาชักนะครับ สวยงามนะครับกำลังดีได้แล้วนะครับได้แล้วนะครับผม ของผมนะครับมัตตบะนะครับนี่ครับ1จานนะครับแล้วก็มี อาจารย์นะครับเคียงข้างอยู่ด้วยนะครับอร่อยอร่อยนะครับ ครับไส้เต็มเต็มนะครับไส้เต็มเต็มเลยนะครับ อร่อยครับเชิญมาทานกันนะครับครับถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับผม มาแล้วนะครับมาบุญครองนะครับก็ไม่ได้มานานนะครับ ครับเมื่อมาเมื่อไหร่นะครับก็ ต้อง ให้อิ่มนะครับผมอันนี้ก็เป็นขนมหวานนะครับ ร้านชื่อดังนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงก็มีนะครับผม จะเลือกทานอะไรนะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับ นี่ก็เนื้อนะครับเนื้อและก็ไก่นะครับผม ร้านอิสลามนะครับ ครับข้าวไก่คาราโอเกะนะครับ ครับนี่ครับซาลาเปาขนมจีบนะครับ ขนมจีบหมูซาลาเปานะครับนี่นะครับขากลับนะครับตอนกลับก็ต้องพลาดไม่ได้นะครับกับ ขนมเบื้องนะครับชื่อดังนะครับ
อืม
ที่มาบุญครองนะครับมี หลายร้านนะครับ 3-4 ร้านให้เลือกนะครับร้านใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับน้ำผลไม้อะไรก็มีหมดนะครับ อันนี้ก็เจอแล้วนะครับเจ้าประจำของผมนะครับร้านนี้นะครับอร่อยนะครับมีไส้หลากหลายให้เลือกนะครับ
ผมเคยซื้อตรงนี้
ครับไส้ครีมก็มีนะครับ
รวม
ครับครีมใบเตยก็มีนะครับ
12 ชิ้นนะครับ
ครับหลากหลายไส้ให้เลือกนะครับผม
ฮะ อ๋อ10แถมหนึ่ง
ก็ซื้อกลับบ้านนะครับ1กล่องนะครับ10
อะไรบ้างอะตังอะไรเอาอย่างเงี้ยนะ
ชิ้นนะครับแถม 1นะครับผม
เอาอย่างนี้
กล่องละ 120 บาทนะครับเรียกว่า
ลูกเกด ก็ฝอยทองอย่างนี้ใช่ไหมนี่คือฝอยทองกับอะไร
คุ้มค่านะครับกับการมานะครับนานๆมาทีนะครับ
เอาปนๆแล้วกันค่ะเพราะไม่รู้จะอันไหน 30 ปีแล้ว
ครับไส้หวานไส้เค็มนะครับมีให้เลือกนะครับหรือว่ารวมเลยก็ได้นะครับผม
เอากี่กล่อง
กล่องเดียวพอ
ครับขอบอกว่า
อ่านะ ฮะ
ไส้แน่นจริงๆนะครับแผ่นใหญ่มากนะครับผม
คืออะไรนะ
ชาโค
เมื่อเอามาแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ
อร่อยอร่อยไหม อร่อยไหม
2 วัน 3 วันก็ยังอร่อยอยู่นะครับผม
ปนๆกัน ใส่มาเถอะ เอาอย่างนี้เยอะหน่อยเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยชอบ
นี่ครับน่าทานมากๆเลยครับเชิญเพื่อนๆนะครับมาทานกัน
ค่ะวันก็ได้
เค็ม
นะครับที่นี่นะครับมาบุญครองเซ็นเตอร์นะครับผม
เอาครีมครับ ครบยังครับ
เขาให้ตังค์แล้วไง
ครับศูนย์อาหารชั้นบนนะครับ
อาหารหาใช่
ครับเมื่อได้แล้วนะครับเดินออกไปนะครับ ครับเดี๋ยวก็ ปัณณธรนะครับขนมเบื้องไทยกลับมาซื้อใหม่อีกนะครับ
เอาอีกกล่องครับผม
กลับมาซื้ออีกกล่องหนึ่งครับว่ากล่องเดียวไม่พอแน่เลยครับไหนๆมาแล้วนะครับ
รวมครับ
บอกให้ซื้อสองกล่อง
แช่ตู้แล้วมันอร่อย
ครับผม แม่ค้าบอกเขาฝากซื้อเหรอเปล่าครับเปล่าครับน่าได้แล้วนะครับกลับบ้านนะครับ เดินลงนะครับ
รอยต่อ
นี่สังเกตว่าคนเยอะมากเลยนะครับที่มาบุญครองนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ครับคนก็ยังแน่นอยู่นะครับผม ครับเป็นศูนย์การค้าชั้นนำนะครับ ครับย่านปทุมวันนะครับนี่มาถึงบ้านแล้วนะครับผมนี่ครับ2กล่องเลยนะครับผม ก็จะทานกล่องหนึ่งก่อนนะครับกล่องหนึ่งก็ยังไม่หมดนะครับก็อีกกล่องก็แช่ไว้นะครับครับขอบคุณมากครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ ครับพาเดินชิมนะครับสวัสดีครับ